กำหนดสมการ 4 สมการ ข้อ 1 จงวาดกราฟของสมการทั้ง 4 สมการนี้ พร้อมทั้งแรงเงาพื้นที่ที่ถูกปิดล้อม เราจะใช้เครื่องคิดเลข TI ในการวาดกราฟ ไปที่กราฟ กำหนด Relation โดยไปที่เมนู 3 2 พิมพ์สมการที่ 1 แล้ว Enter กดปุ่มแท็บเพื่อพิมพ์สมการที่ 2 แล้ว Enter กดปุ่มแท็บพิมพ์สมการที่ 3 แล้ว Enter กดปุ่มแท็บพิมพ์สมการที่ 4 แล้ว Enter ต่อไปเราจะกำหนดขอบเขตของแกน x และแกน y เพื่อให้เห็นพื้นที่ที่ถูกปิดล้อม ไปที่เมนู 4 1 x min กำหนดเป็น 0 x max เป็น 10 y min เป็น 0 y max กำหนดเป็น 80 เราก็จะเห็นพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมด้วยสมการทั้ง 4 สมการ ต่อไปเราจะแรงเงาพื้นที่ที่ถูกปิดล้อม ไปที่เมนู 6 8 เลื่อนเคอร์เซอร์ไปชี้ที่กราฟเส้นบน แล้ว Enter เลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาชี้ที่กราฟเส้นล่าง แล้ว Enter เลื่อนเคอร์เซอร์ไปชี้ที่ฝั่งซ้าย แล้ว Enter เลื่อนเคอร์เซอร์มาชี้ที่ฝั่งขวา แล้ว Enter เราก็จะได้ พื้นที่ ที่ถูกปิดล้อมและ แลเงาได้เรียบร้อย ถ้าต้องการขยับ label ของสมการ ให้สังเกตว่า พอเราเลื่อนเคอร์เซอร์ไปชี้ตรง label สัญลักษณ์ของเมาส์จะขึ้นเป็นรูปมือที่อ้าอยู่ ให้ กดปุ่ม Ctrl แล้วปุ่มกลางของ Sketchpad ซึ่งเป็นรูปมือ ถ้ากดในเครื่องคิดเลขมันจะเปลี่ยนจาก มือที่อ้าอยู่เป็นมือที่กำ ก็จะสามารถขยับ label ได้ ให้นำกราฟรูปนี้ ไปวางใน worksheet ข้อ 2 ถ้าสร้างแผ่นลามิน่าตามพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมด้วยสมการทั้ง 4 สมการ ให้มีความหนาแน่น ตามฟังก์ชัน rho x เท่ากับ 12 ลบ x จงหามวลของแผ่นลามิน่า แทนค่าตามสูตรเพื่อ หามวล ขอบเขตของการอินทิเกรตคือ x เท่ากับ 1 จนถึง x เท่ากับ 8 rho x ก็คือ 12 ลบ x คูณด้วย กราฟเส้นบน ลบกราฟเส้นล่าง จากรูป กราฟเส้นบนคือ 71 ลบ x ใส่วงเล็บด้วยนะคะ ลบด้วยเส้นล่าง เส้นล่างคือ 39 ลบ x กำลังสอง บวก 8x dx แล้วกดเครื่องคิดเลข ได้คำตอบเป็น 831.25 ข้อ 3 หาโมเมนต์รอบแกน x แทนค่าตามสูตร โร x 12 ลบ x ตามด้วยวงเล็บเปิด กราฟเส้นบน ยกกำลังสอง ลบกับกราฟเส้นล่าง ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเปิดวงเล็บอีกทีหนึ่ง กราฟเส้นบนก็คือ 71 ลบ x ยกกำลังสอง ลบด้วย เปิดวงเล็บ กราฟเส้นล่าง 39 ลบ x กำลังสอง บวก 8x ยกกำลังสอง dx แล้วกดเครื่องคิดเลข คูณด้วย 71 ลบ x ย้ายเคอร์เซอร์ออกมาหลังวงเล็บปิดหนึ่งชั้น x กำลังสอง ลบด้วย เปิดวงเล็บ กราฟเส้นล่าง 39 ลบ x ยกกำลังสอง บวก 8x ย้ายเคอร์เซอร์มาหลังวงเล็บปิดหนึ่งชั้น แล้วยกกำลังสอง dx Ctrl Enter อันนี้ลืมเศษ1/2ได้คำตอบเป็น 48893.192 ข้อ 4 หาโมเมนต์รอบแกน y x คูณกับความหนาแน่น คูณกับ กราฟเส้นบน ลบกราฟเส้นล่าง กราฟเส้นบนคือ 71 ลบ x ลบด้วยกราฟเส้นล่าง 39 ลบ x กำลังสอง บวก 8x dx x คูณ วงเล็บเปิด ความหนาแน่น 12 ลบ x ย้ายเคอร์เซอร์มาหลังวงเล็บปิดชั้นหนึ่ง คูณด้วย เปิดวงเล็บใหม่ เปิดวงเล็บอีกครั้งหนึ่ง กราฟเส้นบน 71 ลบ x ย้ายเคอร์เซอร์มาหลังวงเล็บปิดหนึ่งชั้น ลบด้วย เปิดวงเล็บ กราฟเส้นล่าง dx ได้คำตอบเป็น 3194.683 ข้อ 5 หา Center of Mass แทนค่า my คือคำตอบข้อ 4 3194.683 ส่วนด้วย mass ก็คือ 831.250 คอมมา mx ก็คือคำตอบข้อ 3 48893.192 ส่วนด้วย mass วงเล็บปิด กดเครื่องคิดเลขจะได้คำตอบเป็นวงเล็บเปิด 3.843 คอมมา 58.819